สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมนจะมาให้ดูเนื้อครีมผิวขาวถาวรนะคะ น้องแก้วซูมมาใกล้ๆเลยลูกซูมมาได้ใกล้ๆเลย เนี่ยค่ะคือเนื้อครีมของเรานะคะ จะเป็นเนื้อครีมที่ค่อนข้างข้นนะคะสำหรับทาบริเวณที่เราต้องการให้ผิวขาวกระจ่างใส เช่น วันนี้มนบอกเลยว่าอย่างสมมุติว่าใครมีปัญหาเรื่องตาตุ่ม หรือว่าผิวเท้าไม่สวยนะคะ ผิวช่วงบริเวณเท้าไม่สวย หรือว่าตาตุ่มคล้ำหนูขยับขึ้นไปอีกได้ลุกขึ้นไปอีก ไม่งั้นมันจะเห็นท้าเนี่ยค่ะทาตรงบริเวณลงบริเวณนี้เลยนะคะ ทาได้แล้วก็นวดนวดไปเลยค่ะ นวดไปตรงบริเวณที่ผิวเราต้องการให้กระจ่างใส นะคะ นวดไป ให้ผิวเรานะคะมนก็จะทาตรงนี้หัวเข่าคล้ำนะคะ ตรงช่วงบริเวณหัวเข่านะคะ ถ้าเรามีปัญหาเรื่องหัวเข่าคล้ำนะคะ เราก็ทาไปเลยตรงไหนก็ตามนะคะ ทุกส่วนบนเรือนร่างของผิวนะคะ ถ้าเราต้องการให้ผิวของเราขาวแล้วก็กระจ่างใสขึ้น ต้องการให้ผิวของเราเนี่ยชวนมองแล้วก็เปล่งปลั่งนะคะมนแนะนำนะคะ ครีมบำรุงผิวตัวนี้เลยนะคะ เวลาทาเนี่ยสักพักหนึ่งนะคะ มันก็จะเซ็ตตัวแล้วก็ซึม แล้วมนบอกเลยว่าครีมบำรุงผิวตัวนี้นะคะ ถ้าใช้ควบคู่กันกับ AHA 70% นะคะ จะทำให้ผิวขาว บางคนเนี่ยมือขาวแต่ว่าตรงข้อมือคล้ำนะคะ ลองสังเกตดูว่าบางคนผิวขาวแต่ว่าข้อมือตรงช่วงนี้ค่ะ เป็นข้อมือดำข้อมือคล้ำ เราเน้นนะคะ นวดตรงบริเวณตรงช่วงนี้ได้เลยนะคะ นวดและหลังมือเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ บางคนเนี่ยทาครีมบำรุงแล้วนะคะ ครีมเนี่ยมันซึมเข้าเฉพาะหน้าแล้วก็ไปตามผิวอื่นๆหมดเลย เราไม่ได้นวดตรงบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆ น้องเติ้ลหยิบเจล AHA 70% ให้แม่บนโต๊ะหน่อยลูกนะคะ เรามนอยากให้เพื่อนๆนะคะ ทุกๆคนนะคะ ได้รู้นะคะ ถึงวิธีได้ทราบถึงวิธีการใช้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวประจำที่มนใช้นะคะ เป็นตัวประจำที่มนใช้ ขวดใหญ่ก็จะเต็มแบบนี้นะคะ ขนาด 400 ml นะคะ ราคาเพียง 390 บาทเท่านั้นนะคะ 400 ml ค่ะ ไซส์บิ๊กบึ้มเลยนะคะ ใช้ควบคู่กันกับตัวนี้นะคะ ครีมผิวขาวถาวรตัวนี้นะคะ ใช้คู่กันได้เลยนะคะ ตัวนี้ไซส์ 400 กรัม ราคา 590 บาท เป็นตัวดั้งเดิมนะคะ เนี่ยบีบเซรั่มลงประมาณนี้ปุ๊บนะคะ แล้วก็นวด เนี่ยค่ะ เราจะได้ผิวที่กระจ่างใส นะคะ แล้วก็ตรงข้อที่ดำที่คล้ำนะคะ ตรงไหนที่ดำที่คล้ำ เพื่อนๆ พี่ๆ ทาไปได้เลยนะคะ หัวเข่าหรือว่าบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องตาตุ่มคล้ำ ตรงช่วงนี้ค่ะเรียกว่าตาตุ่มนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงช่วงนี้เรียกว่าตาตุ่มเนาะน้องแก้วเนาะ เราบีบมาได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ บีบมาได้เลย ทาไปได้เลยนะคะ ทาไปได้เลยนะคะ สามารถใช้ควบคู่กันกับตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อครีมนะคะ ตัวนี้เป็นซีรั่ม ใช้ยังไง สามารถที่จะผสมกันได้เลยค่ะ ผสมกันใช้ได้เลยนะคะ ใช้คู่กันยิ่งขาวยิ่งสวยยิ่งดูมีออร่านะคะ ผิวจะดูเปล่งปลั่ง แล้วใครที่มือเท้าไม่สวย นะคะ ผู้หญิงเราเนี่ยมนบอกเลยว่าใครที่มีปัญหาเรื่องมือไม่สวยเท้าไม่สวยบางคนเนี่ยหน้าตาสวยแต่มือดำเท้าเนี่ยกล้านหนังลอกเป็นแผ่นๆนะคะมนแนะนำเลยเอาตัวนี้ไปใช้แล้วผิวจะเปล่งปลั่งขึ้นมากๆนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ